อันนี้คืออะไรครับคุณน้อง
แปลงหญ้าแพงโกล่าสำหรับเลี้ยงสัตว์
เป็นหญ้าแพงโกล่าสำหรับเลี้ยงสัตว์
ใช่ค่ะ
เราปลูกมานานนี้ครับเนี่ย
อันนี้ปลูกปีที่แล้วค่ะ อันนี้คือสัตว์กินเริ่มเฮี้ยนแล้วจริงๆยอดมันสูงมาก
เขาขึ้นมาตลอดเหรอครับอย่างเงี้ย
ขึ้นมาตลอดใช่ค่ะเขาจะความสามารถเขาสามารถกบหญ้าชนิดอื่นได้มิดเลยแหละค่ะ
อือฮึ
ถ้าเขาขึ้นมาได้เนี่ยนะคะหญ้าชนิดอื่นไม่สามารถจะขึ้นได้เลย
เนี่ยนะ
แต่จริงๆใช่ค่ะจริงๆต้องตัดตอนแรกถ้าตัดตอนแรกได้นะ หญ้าชนิดอื่นนี่หายหมดเกลี้ยง แต่นี้เราปล่อยุ
ปลูกยากไหมค ณน้องปลูกยากไหม
ปลูกง่ายมากเลยค่ะแพงโกล่า เราแค่เนี่ยค่ะแต่วิธีการปลูกนะ
ครับ
บางคนเขาก็ใช้เครื่องร่อนเลยแล้วก็ไปโรยแต่ ดินต้องแบบเป็นโคลนเหมือนใช้รถตีดินตีเทือก
อืม อืม
แล้วเราก็เหยียบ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 ไปแค่นั้นเองค่ะเนี่ยวิธีการทำแปลงนี้
ครับ แล้วการขยายมันเนี่ยเราเอาอะไรมันไปขยายอะ
เนี่ยค่ะต้นแก่มันนะคะมันจะมีราก
ถอนไปเลย
เราถอนเราไม่ได้ถอนค่ะเราใช้เราจ้างคนเอาเคียวเกี่ยวให้ติดราก แล้วเดี๋ยวที่ข้างล่างเหมือนแบบเราเกี่ยวตอนแรกด้วยอ่ะแล้วเราก็เอาเนี้ยไปโรยไปขยายพันธุ์อันนี้หนูปลูกได้ประมาณสัก30
อ๋อ
ไร่แล้วค่ะ
โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
โปรตีนเต็มเลยค่ะเพียบเลยค่ะแพงโกล่าค่ะ
อืม โปรตีนดีแสดงว่างัวก็กินง่าย
โปรตีนดี กินง่ายแล้วเราก็สัตว์เลี้ยงอะชอบ
ข้อดีของการที่เราปลูกหญ้าแพงโกล่านี่คือ
คือ มันสามารถลดการคือเวลาเรากินอะถ้าเรามีช็อปอะ
อืม
เราสามารถใส่รถไถใช้ช็อปตั้งเราสามารถทำงานคนเดียวได้
ช็อปคืออะไร
ช็อปตัดหญ้า
ไอ้ที่หมุนหมุนหมุนเหมือนลอตเตอรี่อะนะ
ไม่ใช่ที่หมุนค่ะเขาจะมีเหมือนตะแกรงข้างหลังใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราใช้รถไถละเขาจะมีใบมีดตัดอยู่ข้างล่างแล้วก็จะโดดขึ้นไปพ่น
อืม เหมือนรถเกี่ยวอะนะ
เหมือนฟางเหมือนรถเกี่ยวค่ะแล้วมันก็จะพ่นลงตะกร้าข้างหลัง
อ๋อ
ที่เขาเรียกช็อปอะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีประตูเปิดแล้วเราก็ขับรถลากรถช็อปเนี่ยค่ะวนนะคะถ้าเราไปเข้าคอก
อืม
ที่มีตรงกลาง
อือฮึ
แล้วก็วนที่เรามีทางเราก็งัดเอายาให้สัตว์เลี้ยงได้อันนี้สำหรับยืนขุนโลงได้สบาย
โหสบายเลย รถเขาเรียกว่ารถแรงคน
ใช่ลดแรงคนแล้วแพงโกล่าเนี่ย45 วัน
มันไม่ต้องไปสับไม่ต้องไปอะไรด้วยใช่ไหม
สามารถเกี่ยวได้ ใช่45 วันก็เกี่ยวได้แล้วค่ะถ้าเรามีสามารถมีน้ำ
แพงโกล่านอกจากงัวแล้วเอาไป
สามารถตัดได้ทุก 45 วันน้ำตาล
อะไรที่ชอบกินอีก
ควายสัตว์เลี้ยงทุกชนิดแพะ
หนูเลี้ยงอะไรบ้างนี่อยู่เนี่ยครับ
หนูเลี้ยงแพะเลี้ยงควายนู่นเนี่ยแพะกำลังจะมาแล้ว <laughs> แพะควายแล้วก็วัวตอนนี้ค่ะ
โอ้ นู่นฝูงแพะอยู่นู่น อืม
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราได้ถ่ายแพะนะเราไปถ่ายรูปแพะไหม
ไม่เห็นป่ะ ไปเดี๋ยวไปถ่ายแพะกัน
ถ่ายรูปแพะก่อน
ลูกแพะเหรอ
มีลูกแพะตอนนี้กำลังออกลูก
เนี่ยท่านผู้ชมหญ้าแพงโกล่าคุณน้องก็ปลูกไว้เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงงัวนะคะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
วัว กี่ตัวนะครับแล้วมีงูกี่ตัว
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้มีประมาณ10กว่าตัวค่ะ
ควายสวยงามกี่ตัว
ประมาณ12ตัวแล้วงัวกำลังจะออกลูกอีก4ควายสวยงามอีก4
แล้วแพะอะครับ
แพะนี่100กว่าตัวค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆของเกษตรกรยุคใหม่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ปลูก เลี้ยง
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดโอ้โหดูแพะกำลังมาสวยเลย ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายแพะใกล้ๆกันดีกว่า
ไปเดินไปไหม
เฮ้ยเกา ฮะ
จะขี่รถ